สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องสออวยชัยเจริญทรัพย์นะครับ คลิปวิดีโออาจจะนานๆอัปโหลดทีนะครับช่วงนี้ติดงานงานค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ก็มารีวิวคูต้านะครับอ่าสเปค B นะครับ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ Aero นะครับตัวนี้ฐานล้อแคบ นี้เรา ข้างหน้าจะแขวนเวทสองลูกนะครับนี่ ยาวหลังเลย ก็ ติดตั้งกับอุปกรณ์เป็นชุดโรตารี่ตีดินนะครับ Rx แปดสิบ เอ นะครับขนาดแปดสิบเซนนะครับตัวนี้ ก็ ติดชุดคิดเป็นถังปุ๋ยนะครับ ติดชุดคิดเป็นถังปุ๋ยนะครับขนาด ห้าสิบกิโลนะครับ ก็ ถังปุ๋ยก็ให้ช่างแถวบ้านเขาบอดี้ไฟให้นะครับเป็น ถังเดิมจะเป็น ถังที่ติดกับผานพวนเจ็ดจานนะครับของ ซี เอ็กซ์ นะครับ นี่แล้วก็ยกจากผานพวนมาใส่ชุดโรตารี่แทนนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากลดต้นทุนนะครับก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ มีถังปุ๋ยเครื่องปลูกหรือ ถังปุ๋ย ที่ไม่ได้ใช้นะครับ ลดต้นทุนนะครับ ทู in วัน นะครับตัวนี้ ปั่นไปด้วย ใส่ปุ๋ยไปพร้อมนะครับ ก็ปุ๋ยก็จะให้ลงข้างหน้านะครับแล้วก็ใช้ดินละเอียดกลบนะครับกลบให้มิดเลย ปุ๋ยก็จะไม่ลอยบนพื้นนะครับ อ่าตรงที่เราปั่นไปหญ้าก็จะแห้งเลยตายเลยนะครับ และทีนี้ ปุ๋ยก็รากรากรากของอ้อยก็จะทะแยงออกมาดูดปุ๋ยที่เราฝังลงไปนะครับ ก็ ความลึกความตื้นนะครับขึ้นกับ ขึ้นกับอ่า ทางเราจะตั้งสกีให้มันลึกให้มันตื้นนะครับ ตัวนี้ทางเราก็เพิ่งเปลี่ยนไปมีโรตารี่ไปใหม่นะครับ ไปยังใหม่ๆก็เพิ่งหมดอีกสองชุดไปนะครับตัวนี้ เนี่ยนะครับถังปุ๋ย ก็ตัวนี้เป็นเกลียวสลิดแล้วนะครับ โมดิฟายเรียบร้อยแล้วปกติก็เป็นเกลียวเหล็ก ถังเหล็กเกลียวเหล็กนะครับของ ซี เอ็กซ์ ของตราเงาของเรานะครับ รอบปุ๋ยลงนะครับก็จะเป็นรอบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับก็คือ ห้าสิบกิโลต่อไร่นะครับตอนนี้ เนี่ยนะครับเป็นรอบหนึ่งต่อหนึ่ง ตัวนี้ยี่สิบห้าฟันนะครับตัวนี้ก็ยี่สิบห้าฟันเหมือนกันนะครับ ตัวล่างนะครับ ก็จะเป็นรอบหนึ่งต่อหนึ่ง เนี่ยนะครับ อเนกประสงค์ดีครับตัวเล็ก เข้าร่องอ้อยได้สบายครับ ลดการจ้างครับ ลดแรงงาน ลดแรงงานลงได้ค่อนข้างเยอะครับ ตัวนี้ก็ใส่ท่อลั่นนะครับ ข้อดีของท่อที่ขึ้นด้านบนนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็คือเวลาเรา เวลาเราทำงานนะครับ ควันมันจะไม่ขโมงอยู่ในภายในร่องอ้อยเรานะครับ มันก็จะขึ้นหลังคาไปเลยทีเดียว ถ้าใช้ท่อเดิมนะครับ มันก็จะขโมงอยู่ในร่องอ้อย แล้วก็คนขับก็จะดูดควันนะครับ ถ้าอ้อยโตมากๆขนาดกำลังตั้งลำนะครับจะสักสี่ถึงห้าเดือนนะครับ อ้อย เราก็ยิ่งวิ่งฝังปุ๋ยอยู่ ความสูงอ้อยก็จะสูงมาก แล้วก็ควันก็จะให้มันขึ้นหลังคาไปเลย มันจะได้ไม่ต้องสูดควันมากนะครับคนขับใส่ปุ๋ยได้นะครับ ฉีดยาได้ แล้วก็สุดท้ายก็สามารถหยอดข้าวได้ด้วยนะครับ ตัวเล็กของเรา ท่านใดที่กำลังจะคิดจะซื้อหรือว่า หรือว่ากำลังมองอยู่นะครับ แนะนำเลยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นรุ่นหรือยี่ห้ออื่นๆก็ได้ถ้าเป็นตัวเล็กนะครับอเนกประสงค์ทั้งหมด หน้าที่ก็สามอย่างหลักๆครับ ใส่ปุ๋ยพรวนดิน ฉีดสารกำจัดวัชพืชนะครับ แล้วก็ฉีดทางใบได้ด้วย ก็หยอดข้าวได้สบายๆครับ ตัวเล็กของเรา ก็ฐานล้อนะครับ ก็จะกว้าง เก้าสิบ เซนนะครับ ตัวนี้ ตัวฐานล้อแคบนะครับ แอโร่ก็จะกว้าง เก้าสิบ เซนนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ก็จะมีไฟตาแตกบ้าง โดนไม้เสียบ รถก็จะย่างเข้าปีที่สี่ครับ ย่างเข้าปีที่สี่แล้ว เนี่ยนะครับ ภาพโดยรวมรถสี่ปีนะครับ ตอนนี้ปาไปจะห้าร้อยชั่วโมงนะครับคันนี้ ถึงหรือเปล่า น่าจะไปถึงห้าร้อย อ๋อ ห้าร้อยเก้าสิบสองชั่วโมงนะครับคันนี้ ชั่วโมงเดินเร็วมาก แล้วก็ปั่นบ่อย เนี่ยนะครับ ดูลักษณะการจุดยึดต่างๆนะครับนำไปปรับใช้ใส่กับถังปุ๋ยของแต่ละท่านได้นะครับ ลดต้นทุนครับทีเดียวจบไม่ต้องไป ลากผานพวนเจ็ดจานให้มันยุ่งนะครับแล้วก็หรือไม่ก็ลงริปเปอร์ให้มันยุ่งยากนะครับ ตัดลาก ปั่นหญ้า ทีเดียวจบ ไม่ต้องไป หลายรอบนะครับไม่ต้องไป ซื้อน้ำมันหลายรอบ ทีเดียวจบแล้วก็ อนาคตอาจจะมี อนาคตอาจจะติด เครื่องฉีดยาข้างหน้านะครับ ใส่ด้านหน้าแทนแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ทำนะครับเพราะว่ามีเครื่องฉีดยาสองถังสองร้อยลิตรอยู่แล้ว เนี่ยนะครับ พาชมจุดยึดอีกรอบนะครับจุดยึดอ่าก็จะมี ตรงหูหูตรงนี้นะครับกับชุดของโรตารี่นะครับก็คือขันน็อตออกแล้วก็ทำแท่นยึดขึ้นไปเลยได้เลย ส่วนข้างหน้าก็เราก็ใช้เป็นลวดธรรมดาคล้องไว้กันมันกระดกพลิกไปพลิกมานะครับ นี่ปุ๋ยก็จะลงตามท่อสีขาวนี่เลย ลงลงลงมาเนี่ยครับลงหน้ามาหน้าตรงหน้าโรตารี่เลยครับ ตอนนี้ให้ลงกลางนะครับหรือว่าจะให้ลงด้านข้างก็ได้เองครับทำเป็นเหล็กเหล็กแป๊บไว้ละ สามารถแหย่มาด้านข้างได้นะครับ ชิดโคนอ้อยเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับฐานล้อแคบตัวเล็ก รถก็จะเลอะๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้ ปั่นงานบ่อย เร่งใส่ปุ๋ยนะครับ ต้นทุนน้อยอย่างเรานะครับก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ และฝากกดติดตามช่องสอวิชัยเจริญทรัพย์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ